สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถรุ่นนี้เลย All New Honda HRV นะครับ วันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้ากับตัว Kick Sensor นะครับ อยากรู้ว่าใช้งานยังไงบ้างตามมาดูกันเลยครับ มาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ จะเป็นสวิตช์สั่งเปิดปิดนะครับ ฝาท้ายก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ งานติดตั้งของทางร้านติดตั้งโดยพี่ช่างมืออาชีพครับ รับรองเก็บสายไฟสวยงามเรียบร้อยแน่นอนครับ แล้วก็จะมีสวิตช์สั่งปิดตรงนี้นะครับ และตัวฝาท้ายของเรายังมีระบบ safety กันหนีบด้วยครับ รับรองใช้งานไปปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็มาของตัวส่วนกุญแจนะครับ ก็จะเป็นกดตรงปุ่มคลายล็อกสามครั้งนะครับ สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยครับ และยังเปิดได้จากตัวเปิดเดิมรถนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ไม่ต้องออกแรงยกให้หนักมือแล้วนะครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งปิดและเปิดเหมือนกันครับ และหากใครที่สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ สามารถติดต่อได้ที่เพจ JSPRO เลยนะครับ ยินดีดูแลให้บริการทุกท่านเลยครับ ขอบคุณครับ